สตูดิโอสพอสตูดิโอขอพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่เพียงแค่สุดยอดวิศวกรรมการบิน แต่คือเสียงฟ้าคำรามแห่งยุคใหม่ ท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องในโลกที่ภัยคุกคามเกิดขึ้นในพริบตา ที่ซึ่งจรวดนำวิถีและเทคโนโลยีล่องหนคือภาษาหลักของสงครามมีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่พร้อมยืนหยัด และหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยกับการก้าวกระโดดอันทรงพลังเข้าสู่ยุคแห่ง F-35 และหญิงแย่เครื่องบินรบที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสนามรบ แต่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศทั้งประเทศในวันนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เพียงสนามรองของเกมอำนาจโลกอีกต่อไป แต่มันคือจุดปะทะที่ตึงเครียดที่สุดแห่งหนึ่งและในโลกที่ทุกรายการข่าวเช้าเริ่มต้นด้วยคำว่า ขีปนาวุธ โดรนโจมตีหรือเรดาร์เตือนภัยเครื่องบินที่สามารถมองไม่เห็นโจมตีได้ไกลและหลบหนีอย่างเงียบเชียบ คือคำตอบสุดท้ายของการอยู่รอด F-35 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบิน แต่คืออำนาจอธิปไตยที่มีปีก F-35 เกิดขึ้นจากโครงการสุดลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาที่ต้องการเครื่องบินที่ไม่ใช่แค่เร็วหรือรุนแรงแต่มองเห็นทุกอย่างก่อนใครและโจมตีก่อนที่จะถูกเห็นด้วยความเร็วทะลุมาค 1.6 รัศมีการรบไกลกว่า 1000 กิโลเมตร และระบบอาวุธนำวิถีอัจฉริยะ มันไม่ได้แค่บิน แต่มันควบคุมทั้งสนามรบจากบนฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวยิ่งกว่าคือสมองภายในลำตัวของ F-35 เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่รวบรวมข้อมูลจากเรดาร์กล้องดิสเพลย์ที่แทบผู้ถือระบบและครอบพิเคราะห์และรวมทุกอย่างไว้ในหน้าจอของนักบินไม่ใช่แค่เห็นเป้าหมาย แต่ระบบสามารถติดตาม วางแผนและทำลายได้ทันทีนักบิน จึงไม่ใช่แค่คนขับเครื่องบิน แต่คือผู้นำการรบระดับสูงจากบนฟ้า การตัดสินใจของไทยในการจัดซื้อ F-35 จึงไม่ใช่เรื่องของเครื่องบินใหม่ แต่มันคือการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ในยุคที่อากาศเหนือหัวกลายเป็นสนามรบสำคัญที่สุดลองจินตนาการ F-35 ของไทยบินขึ้นจากฐานทัพอากาศนครราชสีมาในยามค่ำคืนท่ามกลางความเงียบทางอิเล็กทรอนิกส์ล่องหนไปพร้อมกับโดรนตรวจการลอบเป้าหมายที่ล่วงล้ำเข้ามาจากทะเลอันดามันเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้เพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะถูกลบหายไปด้วยมิสไซล์ M-120D ที่ปล่อยออกจากช่องอาวุธภายในรวดเร็วไร้เสียงและไม่มีคำเตือน คำสั่งเดียวจากปลายนิ้วคือความหายนะทุกตารางนิ้วของเครื่องบินลำนี้ผ่านการออกแบบมาเพื่อความเหนือกว่า ทั้งผิวลำตัวดูดซับคลื่นเรดาร์ช่องอาวุธภายในที่คงความล่องหนแม้ระหว่างการปล่อยระเบิด และชุดสีขาวลายแถบฟ้าคือการส่งสัญญาณถึงศักดิ์ศรีและอำนาจจากฟากฟ้าทีมช่างภาคพื้นดินตรวจสอบอุปกรณ์ใต้แสงอินฟราเรดโหลดระเบิดอัจฉริยะด้วยแขนกลอัตโนมัตินักบินสวมหมวกนักบินล้ำยุคที่รวมภาพจากรอบทิศทางเข้าไว้ในดวงตาเดียวของเขา ข้อมูลจากทุกเครือข่ายประมวลผลผ่านห้องบัญชาการบนท้องฟ้าแบบเรียลไทม์และนี่คือมากกว่าแค่เครื่องบินรบ มันคือเครือข่ายสมองกลที่เรียนรู้ทุกครั้งที่บินในการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรแปซิฟิก เครื่องบินของไทยสามารถล็อกเป้าหมาย และกำจัดศัตรูจำลองได้ก่อนที่จะถูกมองเห็นใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์ก่อกวนระบบนำวิถี และส่งข้อมูลเป้าหมายให้หน่วยภาคพื้นอย่างแม่นยำภายในไม่กี่วินาทีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังภูเขา หรือเรือศัตรูที่ลอยอยู่ติดฝั่งไม่มีใครสามารถหลบหนีจากการมองเห็นของเซ็นเซอร์ F-35 ได้การทดสอบภาคสนามของไทยเริ่มต้นอย่างเข้มข้นทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นในสนามบินทหารแห่งหนึ่งใกล้ชายแดน การซ้อมรบกลางทะเลอ่าวไทยจำลองการโจมตีเป้าหมายสำคัญทั้งเรดาร์ภาคพื้นแหล่งส่งสัญญาณรบ และกองกำลังศัตรูจำลองถูกทำลายหมดภายในเวลาไม่ถึง 8 นาทีระเบิดนำวิถีสทองเวกาใช้กล้องอินฟราเรด เรดาร์และระบบนำเลเซอร์ในการเจาะทะลวงเป้าหมายแม้ในคืนที่ไม่มีดวงจันทร์มันไม่ได้แค่รุนแรง แต่มันฉลาดและในยุคที่ทะเลจีนใต้กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางอำนาจการที่ประเทศไทยเริ่มประจำการ F-35 คือการวางหมากสำคัญที่สุดในแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่แค่การส่งสัญญาณเตือนศัตรู แต่คือการสร้างเส้นแดงกลางน่านฟ้าเส้นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่อากาศยานไทยจะเป็นมากกว่าเครื่องบิน แต่มันคือตัวแทนของอธิปไตยความกล้าหาญและยุทธวิธีระดับสูงของชาติ หากคุณชื่นชอบการถ่ายทอดเรื่องราวแห่งพลัง เทคโนโลยีและสงครามที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกเครื่องยนต์อย่าลืมกดติดตาม Auto Studio ช่องที่นำพาคุณสู่หัวใจของนวัตกรรมการทหารด้วยจิตวิญญาณและไฟแห่งความมุ่งมั่น เรื่องราวของ F-35 ยังไม่จบ และเราจะพาคุณบินต่อไปด้วยกันขอขอบคุณที่อยู่กับเรา และพบกันใหม่ในเที่ยวบินถัดไป